안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง NewJeans กับการเคลื่อนไหวล่าสุดเลย ดูเหมือนว่าเด็กๆ NewJeans นั้นจะเปิด Account Instagram ของวงใหม่ขึ้นมานะครับ อย่างที่เด็กๆได้บอกไปเลยว่าจะไม่สามารถใช้ชื่อเดิม หรือว่าใช้ชื่อเดิมที่เป็น NewJeans ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ขึ้นงานล่าสุดนี้ก็ไม่ได้พูดถึงชื่อ และก็ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับจากการเคลื่อนไหวของ member ทั้ง ห้า คน เปิด Account Instagram ของวงใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีทีมงานเนี่ยร่วมกันแชร์ด้วยตอนแรกหลายๆคนก็งงว่าเอ๊ะ Account จริงหรือเปล่านะ เพราะว่าที่เปิดมาใหม่แล้วก็ลงรูปไปเนี่ยเป็นรูปที่เหมือนกับว่าไม่มีแฟนคลับคนไหนของ NewJeans นั้นเคยเห็นเลย แต่สรุปแล้วก็คือ Account จริงๆนะครับเปิดขึ้นมาด้วยชื่อใหม่ที่เป็นชื่อเก๋มากเลย Jeanzforfree สะกดด้วย J E A N แล้วก็ตัว C หรือว่าตัว Z นั่นเองนะครับ Jeanzforfree ประมาณว่าแบบ Jeans เพื่อความเป็นอิสระประมาณนั้นนะครับ เป็นรูปของ NewJeans ทั้ง ห้า คน แล้วก็มีอีโมติคอนหัวใจซึ่งเป็นสีประจำตัว ลงรูปแรกเนี่ยเป็นรูปอีโมติคอนกระต่ายนะครับ ห้า ตัว พร้อมกับแจ้งความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้แฟนๆเนี่ยมาเจอกันที่นี่ จะเป็น ไอ จี เป็น Account ที่เด็กๆนั้นเปิดขึ้นมาเพื่อใช้ในการสื่อสารกับแฟนคลับทุกคน ล่าสุดก็มีอัปเดต ไอ จี Story กันด้วย เพื่อเป็นการแสดงตัวว่าพวกเราคือตัวจริงนะครับไม่ใช่ Account ปลอม เด็กๆก็ลง Story ทักทายทุกคนพร้อมกับพูดคุย และเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับแฟนคลับทุกคนเด็กๆเนี่ยก็ได้แจ้งข่าวผ่านทางโพสต์แรกของ Instagram เป็นการเลี้ยงเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะครับให้กับเหล่าแฟนคลับ แจ้งสถานที่เวลาทุกอย่างที่ชัดเจนให้แฟนๆเนี่ยตามไปที่ร้านต่างๆได้เลยมีทั้งหมด สี่ ร้านด้วยกัน สิ่งที่เด็กๆ Jeans นั้นทำให้ในตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ ทั้งใส่ใจอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ครบทั้งหมดก็ตามเพราะว่าแฟนคลับที่ให้กำลังใจนี่ก็มีอยู่ทั่วโลก แต่ว่าเท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากแล้ว ทุกคนก็สามารถตามไป support นะครับเด็กๆ Jeans กันได้ที่ Instagram jeanzforfree เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้จะได้ไม่ไปผิด Account กันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันสวัสดีครับ 안녕.